พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
วันแรกของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เมื่อเขาฆ่าลูกแกะปาสกา บรรดาศิษย์ทูลถามพระเยซูเจ้าว่า พระองค์มีพระประสงค์ให้เราจัดเตรียมการเลี้ยงปาสกาที่ไหน พระองค์จึงทรงใช้ศิษย์สองคนไปสั่งเขาว่า จงเข้าไปในกรุง แล้วจะพบชายคนหนึ่งกำลังแบกหม้อน้ำอยู่ จงตามเขาไป เขาเข้าไปที่ไหน จงถามเจ้าของบ้านว่า พระอาจารย์ถามว่า ห้องที่เราจะกินปาสกากับบรรดาศิษย์นั้นอยู่ที่ไหน เขาจะชี้ให้ท่านเห็นห้องใหญ่ชั้นบน ปูพรมไว้เรียบร้อย จงจัดเตรียมปาสกาไว้สำหรับพวกเราที่นั่นแหละ ศิษย์ทั้งสองคนออกเดินทางเข้าไปในกรุง พบสิ่งต่างๆ ดังที่พระองค์ทรงบอกไว้ จึงจัดเตรียมปาสกา ขณะที่ทุกคนกำลังกินอาหารอยู่นั้น พระองค์ทรงหยิบขนมปัง ตรัสถวายพระพร ทรงบีบขนมปัง ประทานให้เขาเหล่านั้นตรัสว่า จงรับเถิด นี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยตรัสขอบพระคุณ ประทานให้เขา และทุกคนดื่มจากถ้วยนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่เป็นโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกเพื่อคนจำนวนมาก เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่ดื่มน้ำจากผลองุ่นใด จนกว่าจะถึงวันที่เราจะดื่มเหล้าองุ่นใหม่ ในพระอาณาจักรของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญ
พี่น้องที่รัก เราเคยได้ยินปรัชญาในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นหนึ่ง ส่งต่ออีกคนรุ่นหนึ่งว่า สารงานต่อแล้วก่องานใหม่ พระเยซูเจ้าก็เช่นเดียวกัน พระองค์สารงานต่อและก่องานใหม่อย่างไรบ้าง สิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงทำนั้น พระองค์สารงานต่อตั้งแต่สมัยอับราฮัม อิสอัค ยากอบ และโมเสส บุคคลเหล่านั้นทำอย่างไร พระองค์ก็สารงานต่อกระทำสิ่งเหล่านั้น แต่พระองค์ไม่ใช่กระทำเหมือนที่อิสอัค ยากอบ และโมเสสทำเท่านั้น พระองค์ยังก่องานใหม่ๆขึ้นมา ที่ทำให้เราเห็นถึงความจริงมากยิ่งขึ้น ดูอย่างตัวอย่างที่หนึ่ง จากหนังสืออพยพ ในครั้งนั้น โมเสสได้บอกให้ประชากรรู้พระวาจาทุกคำ และข้อกำหนดทั้งหมดของพระองค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประชาคนประชากรทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า อันนี้สำคัญ พวกเราจะปฏิบัติตามวาจาทุกคำ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเรา นั่นคือสิ่งที่โมเสสกระทำกับชนชาติอิสราเอลในสมัยอพยพ พี่น้องจำได้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วในวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ พระองค์ก็เรียกศิษย์ทั้งสิบเอ็ดคนมาและบอกว่าพวกท่านจงไปสั่งสอนนานาชาติให้มามีความเชื่อในเรา และทำพิธีล้างในนามพระบิดาพระบุตรและพระจิต สำคัญประการต่อไป พระเยซูเจ้าบอกกับอัครสาวกทั้งสิบเอ็ดคนว่า จงสอนเขาให้ปฏิบัติตามคำที่เราบอกท่านทุกประการ คำพูดของพระเยซูเจ้าก่อนเสด็จขึ้นสวรรค์กับบรรดาอัครสาวกสิบเอ็ดคน เหมือนกับหนังสืออพยพที่พี่น้องฟังในวันนี้ที่โมเสสบอกกับประชากรของพระองค์ว่าจงฟังคำของพระเจ้าและเหนือสิ่งอื่นใดปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าทุกประการนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสารงานต่อจากสิ่งที่บรรดาประกาศกในอดีตทำทุกประการ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปว่าแล้ววันนี้พระองค์ก่องานใหม่งานที่บรรดาประกาศกไม่เคยทำแต่พระองค์ทำใหม่เพื่อทำให้สิ่งที่ทำในอดีตสมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรามาดูพระวรสารนบุญมาระโกในวันนี้ก่อน พระวรสารนบุญมาระโกในวันนี้จะทำให้เห็นถึง ถึงอัจฉริยภาพของพระเยซูเจ้าทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ วันนี้พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเจ้าบอกกับศิษย์สองคนว่าจงเข้าไปในเมือง แล้วจะพบชายคนหนึ่งกำลังเดินแบกหม้อน้ำอยู่ จงตามเขาไป แล้วถามกับเจ้าของบ้านนั้นว่าพระอาจารย์ถามว่าห้องที่เราจะกินปาสกากับบรรดาศิษย์นั้นอยู่ที่ไหน สำคัญที่ความเป็นพระเยซูเจ้าคือพระเป็นเจ้ามองเห็นสิ่งที่ไกลๆและมองเห็นอนาคตแล้วรู้ว่าต้องพูดอะไรกับบรรดาศิษย์ศิษย์จึงจะเข้าใจ พระองค์บอกว่าจงเข้าไปในกรุง แล้วจะพบชายคนหนึ่งกำลังเดินแบกหม้อน้ำอยู่ ถ้าพี่น้องฟังอย่างนี้ก็เฉยๆเข้าไปในเมืองเห็นชายคนหนึ่งแบกหม้อน้ำอยู่ให้ไปหาคนนั้น แต่สำคัญคือว่า ตามธรรมเนียมของชาวยิวผู้ชายมักจะไม่แบกหม้อน้ำจะเป็นผู้หญิงที่แบกหม้อน้ำ ถ้าเกิดพระเยซูเจ้าบอกกับศิษย์ว่าไปในเมืองเห็นผู้หญิงที่แบกหม้อน้ำอยู่แล้วไปหาศิษย์จะถามพระเยซูเจ้าว่าแล้วผู้หญิงที่แบกหม้อน้ำในเมืองเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันคนจะเป็นคนไหนล่ะจะหาเจอได้อย่างไรล่ะ แต่พระเยซูเจ้าบอกอัครสาวกไปในเมือง เจอผู้ชายกำลังเดินแบกหม้อน้ำอันนี้สำคัญเพราะผู้ชายมักจะไม่เดินแบกหม้อน้ำแต่อาจจะมีภาวะจำเป็นจริงๆผู้ชายในเมืองอาจจะแบกหม้อน้ำซึ่งนั่นหมายความว่าในเมืองจะมีผู้ชายแบกหม้อน้ำไม่กี่คน เข้าไปในเมืองบางทีไม่มีเลยก็ได้ ฟุกฟุกเจอสักคนหนึ่งและนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามองเห็นถึงอนาคตว่าจะมีไอ้วันนั้นน่ะนะจะมีผู้ชายคนเดียวในเมืองแบกหม้อน้ำพอศิษย์เข้าไปในเมืองปุ๊บเจอผู้ชายแบกหม้อน้ำทันทีรู้เลยว่าอ๋อคนนั้นแหละที่พระอาจารย์หาบอกให้เราไปกระทำนี่เห็นไหมครับว่าพระเยซูเจ้ารู้ว่าใช้ใช้อย่างไรแล้วคนจะเข้าใจง่ายๆนั่นคืออัจฉริยภาพของพระเยซูเจ้าและนั่นคือพระเป็นเจ้าเพราะสามารถมองเห็นอนาคตได้อย่างชัดเจนนั่นคือประการที่หนึ่งกับพระคัมภีร์ในวันนี้ประการที่สอง ขึ้นต้นว่าวันแรกของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ พี่น้องทราบดีว่าชาวยิวทุกๆปีจะระลึกถึงปาสกาแรกที่อพยพมาจากประเทศอียิปต์นั้นสิ่งที่ชาวยิวกระทำในวันสมก่อนสมโภชปาสกาก็คือกินขนมปังไร้เชื้อและดื่มเหล้าองุ่น ขนมปังไร้เชื้อระลึกถึงเหตุการณ์ปาสกาแรกคือว่า ต้องรีบๆกินขนมปังไม่มีเวลามาประดิษฐ์ประดอยมาเข้าเตาอบมาสมผสมยีสต์ให้ฟูขึ้นให้ดูรสชาติน่ารับประทาน แต่การอพยพต้องรีบๆต้องทำแบบ แบบเร่งด่วนไม่มีเวลามาปราณีตกับการเตรียมขนมปังนั้นชาวยิวทุกปีจะกินขนมปังไร้เชื้อในเทศกาลปาสกาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่บรรพบุรุษรีบกินขนมปังซึ่งรสชาติไม่อร่อยแต่รีบๆกินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอพยพจากการเป็นทาสสู่การเป็นไทย แล้วพระองค์ก็ใช้ขนมปังไร้เชื้อเนี่ยแหละมาเป็นเครื่องหมายถึงพระเยซูคริสต์เจ้า งั้นในวันพระคัมภีร์ในวันนี้จึงเป็นพระคัมภีร์ตอนอาหารค่ำมื้อสุดท้าย อาหารค่ำมื้อสุดท้ายพระเยซูเจ้าก็สารงานต่อ จากที่ธรรมเนียมชาวยิวกระทำอะไรอย่างไรพระองค์ก็กระทำอย่างนั้นเหมือนกัน พระองค์มีการกินขนมปังไร้เชื้อพระองค์มีการกินถ้วยเหล้าองุ่นทุกบ้านของชาวยิวกินอย่างนี้พระเยซูเจ้าก็กระทำอย่างนี้เช่นเดียวกันเป็นการไม่ละเลยสิ่งที่บรรพบุรุษปฏิบัติอย่างไรพระองค์ก็ปฏิบัติอย่างนั้นแต่สำคัญที่ประการที่สองพระองค์ก่องานใหม่ พระองค์ทำให้การกินขนมปังไร้เชื้อและเหล้าองุ่นที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ชาวบ้านทุกครอบครัวกระทำกันก่องานใหม่ให้เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์อันนี้แหละสำคัญพระองค์ไม่เคยลืมสิ่งที่บรรพบุรุษปฏิบัติแต่ให้คุณค่าใหม่ทำให้สิ่งที่บรรพบุรุษปฏิบัติเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งขึ้นก่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ มาดูการเลี้ยงปาสกาใหม่สำหรับพระเยซูเจ้าในวันอาหารค่ำมื้อสุดท้ายบ้าง ขนมปังไร้เชื้อเปลี่ยนเป็นพระกายของพระเยซูเจ้า วันนี้พระเยซูเจ้าบอกกับบรรดาศิษย์ว่าพระองค์หยิบขนมปังตรัสถวายพระพรบีออกประทานให้กับบรรดาศิษย์แล้วตรัสว่าจงรับเถิดนี่เป็นกายของเราเพื่อท่านทั้งหลายนะครับว่าทุกทีเนี่ยหยิบขนมปังแล้วกินด้วยกันแต่พระเจ้าหยิบขนมปังชิ้นเดิมแล้วบอกกับศิษย์ว่าจงรับไปเถิดนี่คือกายของเราเพื่อท่านทั้งหลายแปรเปลี่ยนจากปังธรรมดาให้เป็นกายของพระเยซูเจ้า เท่านั้นยังไม่พอพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์หยิบถ้วยเหล้าองุ่น พระองค์ตรัสกับเขาว่านี่เป็นโลหิตของเรา ที่หลั่งออกเพื่อคนจำนวนมาก พระองค์ให้เหล้าองุ่นธรรมดาจากสวนองุ่นใดสวนองุ่นหนึ่ง เปลี่ยนเป็นพระโลหิตของพระองค์แล้วสำคัญเพื่อคนจำนวนมากเพื่อคนทั้งหลายแล้วนี่คือทำให้งานเลี้ยงปาสกา จากงานเดิมๆเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้นและนี่คือพระเยซูคริสต์เจ้าฉะนั้นพระวรสารในวันนี้จึงเป็นพระวรสารที่พูดถึงเรื่องศีลมหาสนิท ที่พระเยซูเจ้ามอบพระกายและพระโลหิตของพระองค์เพื่อทุกๆคน พระองค์ไม่เคยทำอะไรเพื่อตนเองเลย กายของเราก็เพื่อท่าน โลหิตของเราก็เพื่อท่าน ชีวิตของเราก็ยอมตายเพื่อพวกท่าน พระองค์ทำทุกอย่างเพื่อพวกท่านหรือพูดง่ายๆก็คือทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นๆเสมอ ศีลมหาสนิทจึงเป็นเครื่องหมายของความรัก รักล้วนๆไม่มีอะไรเจือปน รักของพระเยซูเจ้าที่มีต่อมนุษย์รักที่พร้อมจะให้ชีวิตให้กายและโลหิตของพระองค์นั่นคือความสำคัญของศีลมหาสนิทศีลแห่งความรัก รักที่พระเป็นเจ้ามีต่อเรา ที่ประเทศกัวเตมาลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มีการเบียดเบียนศาสนา มีการเข่นฆ่าประชาชนที่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้า หลังจากการเบียดเบียนศาสนาหมดไปแล้ว ก็มีชาวกัวเตมาลาคนหนึ่งเขียนหนังสือ ว่า Death and Resurrection in Guatemala แปลเป็นไทยว่าความตายและการกลับคืนชีพในประเทศกัวเตมาลาความตายและการกลับคืนชีพคืออะไร เมื่อความตายหมายถึงการเบียดเบียนศาสนาศาสนากำลังอยู่ในช่วงแห่งความตายพูดศาสนาไม่ได้คริสตชนไม่สามารถประกอบพิธีบูชาขอบพระคุณได้เพราะมีการเบียดเบียนพระสงฆ์ถูกขับไล่ออกจากประเทศใครทำพิธีบูชา มิสซาถูกจับถูกประหารชีวิต งั้นเมืองต่างๆในโกเตมาลาชาวบ้านทำยังไงกันบ้างทุกวันอาทิตย์ เราก็มารวมตัวกันเหมือนเดิมแต่ไม่มีมิสซาเราสามารถรวมตัวกันได้แต่ก็ห้ามมีมิสซาห้ามประกาศศาสนา ชาวคริสตชนก็มารวมตัวกันบ้านใครบ้านหนึ่ง อันนี้ไม่มีพระสงฆ์จะแก้บาปอย่างไรไม่มีมิสซาจะทำอย่างไร พวกเขาก็มารวมตัวกันแก้บาปก็โดยการต่างคนต่างสวดขอโทษต่อพระเป็นเจ้า แล้วก็กลับบ้านตัวเองไม่มีพิธีรับศีลมหาสนิทเพราะเขาอยากมาแก้บาปเขาไม่มีพระสงฆ์อยู่ แล้วมีบางเมือง ของกัวเตมาลาอาจจะมีพระสงฆ์ที่หลงเหลืออยู่ งั้นประชาชนเมืองต่างๆเมื่อได้ยินว่าเมืองนั้นมีพระสงฆ์อยู่แล้วก็แอบแอบกันเพื่อถวายมิสซาเพื่อรับศีลมหาสนิท เมืองต่างๆของกัวเตมาลาจะส่งผู้แทนของเขาไปที่เมืองที่รู้ว่ามีมิสซาในวันอาทิตย์เดือนหนึ่งเขาจะไปกันครั้งหนึ่ง บางเมืองที่ห่างจากเมืองที่พระสงฆ์อยู่เนี่ยต้องเดินเท้านะครับพี่น้องสิบแปดชั่วโมงจากบ้านของตนเองเพื่อเป็นตัวแทนของชุมชนแห่งนี้แล้วตัวอย่างเช่น ตัวแทนของชุมชนสาธุประดิษฐ์ ต้องเดินเท้าไปที่ชุมชนที่อยุธยา สิบเจ็ดชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงเดินเท้าไป เพื่อร่วมในมิสซาที่อยุธยาเพราะที่มิสซาที่อยุธยามีพระสงฆ์อยู่แล้วก็แอบแอบกันถวายมิสซานั่นคือเดือนหนึ่งไปสักครั้งหนึ่งเดินเท้าสิบแปดชั่วโมง ที่อยุธยานี่ตัวอย่างนะฮะที่เมืองแห่งนั้น บนพระแท่นก็จะมีตะกร้าแล้วก็มีขนมปังก้อนใหญ่ๆวางอยู่ สิบ ยี่สิบ สามสิบตะกร้า ก็เพื่อว่าให้เมืองต่างๆในกัวเตมาลาที่เดือนหนึ่งจะมารับมิสซาที่เนี่ย แล้วพระสงฆ์ก็ทำมิสซาแล้วก็เสกศีลมหาสนิทแต่ไม่สามารถเสกศีลเล็กๆได้เพราะว่าเดี๋ยวคนนี้ถือศีลไปอัญเชิญศีลไปเจอตำรวจเจอราชการจับจะถูกรู้เลยว่านี่คือศีลมหาสนิทเขาก็จึงเอาขนมปังก้อนใหญ่ๆเหมือนที่ชาวบ้านกินกันเนี่ยใส่ตะกร้าไว้เต็มไปหมดเลยสามสิบสี่สิบตะกร้าอยู่ที่ว่าเดือนนั้นจะมีกี่เมืองส่งตัวแทนมาแล้วพระสงฆ์ก็เสกศีลมหาสนิทซึ่งเป็นขนมปังเหมือนที่ชาวบ้านกินกัน คนนี้ก็เอาขนมปังเนี่ยเดินเท้าอีกสิบแปดชั่วโมง กลับไปที่หมู่บ้านของตน แล้วก็ค่อยๆบีปังซึ่งเป็นขนมปังที่ราชการไม่รู้หรอกนี่คือศีลมหาสนิท แล้วก็ไปแจกชาวบ้าน แล้วบอกว่าพระกายพระคริสตเจ้าพระกายพระคริสตเจ้านี่คือความยากลำบาก ในโกเตมาลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผู้แทนของเขาเดินเท้าสิบแปดชั่วโมงไปกลับก็คือสามสิบหกชั่วโมงเพื่อไปรับกระเช้า ที่เต็มไปด้วยขนมปังเพื่อหยิบออกแล้วแจกจ่ายทุกคนเพราะคริสตชนที่โกเตมาลาขอสักครั้งที่เดือนหนึ่งเถอะ ขอรับพระกายพระเยซูเจ้าสักครั้งหนึ่งเป็นดังอาหารหล่อเลี้ยงจิตใจ หลังจากนั้นไม่นาน โกเตมาลาก็สงบ หนังสือคำว่า Death and Resurrection ก็หมายความว่าคริสตชนที่โกเตมาลาก็กลับคืนชีพ ฟื้นมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วสามารถเฉลิมฉลองพิธีบูชาขอบพระคุณได้อย่างปกตินั้นพี่น้องที่รักสถานการณ์ในบ้านเราทั่วโลกใกล้เคียงกับสถานการณ์ที่โกเตมาลาคริสตชนไม่สามารถรับศีลมหาสนิทได้ พี่น้องร่วมมิสซาออนไลน์เหมือนคริสตชนที่เมืองโกเตมาลา ไม่สามารถที่จะมีศีลมหาสนิทต้องส่งตัวแทนออกไปสิบแปดชั่วโมงแล้วก็เอาขนมปังมาแบ่งให้กับพวกเราแต่พวกเราไม่อยู่ในภาวะเบียดเบียนศาสนาแต่อยู่ในภาวะที่ถูกไวรัสโควิดเบียดเบียนพวกเราอยู่ทำให้พวกเราไม่สามารถมาร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณและรับศีลมหาสนิทได้แต่อย่างไรก็ดีพระศาสนาจักรก็ยังรู้ถึงความความความยากลำบากอันนี้ของพวกเราที่อยู่ที่บ้านพระศาสนาจักรก็ยังมีโอกาสให้เรารับศีลด้วยความปรารถนางั้นพี่น้องก็สามารถอยู่ที่บ้านและรับศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาเรายังไม่ลำบากเหมือนที่เมืองโกเตมาลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ต้องเดินเท้าไปเอาขนมปังมาแจกจ่ายทุกคนพี่น้องอยู่ที่บ้านร่วมจิตใจกับพ่อที่วัดแห่งนี้พี่น้องก็สามารถรับศีลมหาสนิทได้เช่นเดียวกันนั้นอยากจบบทเทศของพ่อด้วยการบอกกับพี่น้องว่าในสมัยเบียดเบียนที่ประเทศกัวเตมาลาศีลมหาสนิทเป็นสิ่งที่คริสตชนที่แห่งนั้นขวนขวายอยากรับมาอยู่กับตัวเองเพราะเป็นอาหารทิพย์หล่อเลี้ยงจิตใจหล่อเลี้ยงความเชื่อที่ก่อให้เกิดความเข้มแข็งทั้งฝ่ายร่างกายและจิตใจพี่น้องอยู่ในภาวะอ่อนแอฝ่ายร่างกายพะวงวิตกกังวลกับไวรัสโควิดอย่าลืมศีลมหาสนิทด้วยความปรารถนาที่พี่น้องรับในทุกๆวันทุกๆสัปดาห์จะเป็นอาหารทิพย์หล่อเลี้ยงจิตใจของพี่น้องให้ความเชื่อของพี่น้องเข้มแข็งเพื่อทำให้ร่างกายของพี่น้องปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันขอพระเป็นเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน